สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมรอง Official นะครับ วันนี้ก็จะมาทำนะครับผม จัดอันดับนะครับ ST นะกองหน้าที่ท็อปเซิร์ฟใช้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ตัดเกรดนะ ST นะครับผมทั้งหมดที่ท็อปเซิร์ฟใช้นะว่าไออันดับไหนอยู่ นักเตะคนไหนอยู่ คนเล่นมากหรือเล่นน้อยนะครับผมก็ ให้เข้าใจนะครับผม โอเคครับทำความเข้าใจกันก่อนเนาะกองหน้าคนเดียวกันแต่คนละการ์ดเราจะนับรวมเป็นหนึ่งคนนะครับผมเช่นเนี่ยตอเรสหนึ่งการ์ดแล้วก็อีกการ์ดหนึ่งอย่างเงี้ยนับเป็น สองอย่างเงี้ยครับผมก็คือมีผู้เล่นสองคนอย่างเงี้ยครับก็คืออ่าล่าถ้าผู้ผู้เล่นอ่า อ่ากรณีผู้เล่นบุคคลกรณีเนี้ยจะเช่นอ่า ตอเรสอย่างเงี้ยก็คือจะร่างไหนผมก็จะนับเป็นแค่หนึ่งเออจะนับรวมกันนะครับผมก็คือจะไม่แยกนะถ้าแยกแล้วมันสับสนนะมันมีหลายหลายร่างนะมีสามร่างอย่างเงี้ยครับผมก็นับรวมกันเลยนะว่าไม่ว่าคนนึงจะเล่นร่างไหนอย่างเงี้ยผมก็นับเป็นหนึ่งนะครับผมนับอ่าคนแรกเล่นร่างซ้ายก็นับหนึ่งคนที่สองมาเล่นร่างสองก็นับเป็นสองนะครับผมโอเคครับถ้าอธิบายอะไรสับสนก็ขออภัยด้วยนะครับระหว่างนี้ก็ฝากกดไลค์หน่อยนะครับผมมามาดูกันนะครับผม top top สิบนะโอเคครับ โอเคครับผม top สิบ ST นะครับผมกองหน้าที่ท็อปเซิร์ฟนิยมใช้มากที่สุดของวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมก็มีดังนี้นะครับผมอันดับที่หนึ่งนะครับอีซักนะอีซักคนใช้อยู่ที่ เจ็ดสิบ คนนะไอเฉลี่ยมาจากอ่าสองร้อยห้าสิบเนี่ยตกอยู่ประมาณเจ็ดสิบคน up นะครับผมรองลงมานะครับผมเป็นโรนัลโด อาร์ ไนน์ นะครับผม อาร์ ไนน์ นี่สองร่างนะช่วยกันนะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด คนนะครับผมหรือว่าอ่าสี่สิบเอ็ด คน up นะบางทีผมอาจจะคลาดเคลื่อนในการกดเข้าไปดูข้อมูลนะครับก็ขออภัยด้วยนะโอเคครับส่วนอ่าอันดับที่สามนะคือกีโนรานะกีโนราอยู่ที่ ยี่สิบห้า คน up นะครับผมตามด้วยตอเรสนะครับผมเฟอร์นันโดตอเรสเนี่ยก็คือสามร่างนะช่วยกันนะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เหมือนกันนะครับผมก็จะมีร่างอีกร่างหนึ่งนะครับผมส่วนร่างที่ฮิตที่สุดจะเป็นร่างอ่าสิบห้าบาทนะก็คือตัวเก้าสิบสี่ข้างหลังเม็ดส้มนะคนฮิตที่สุดนะส่วนฮาแลนด์นะครับผมฮาแลนด์นี่ต้องแยกประเภทนะครับผมฮาแลนด์มีสองประเภทนะฟังความเข้าใจกันตรงนี้ก่อนนะฮาแลนด์มีประเภทสี่ดาวกับสามดาวถ้าสามดาวคนเล่นอยู่ที่ห้าคนนะครับผมส่วนสี่ดาวนะคนเล่นอยู่ที่สิบแปด up นะครับผมก็คือสี่ดาวอ่าเริ่มมีคนนิยมละแต่หนึ่งราคามันแพงนะครับผมถ้าจัดอันดับนะผมว่าสี่ดาวนะตกอยู่ประมาณไม่ที่สามก็ที่สองนะของอ่านักเตะที่โหดที่สุดของกองหน้านะส่วนที่หนึ่งก็อีซักกับอาร์นายเลือกกันเอานะครับผม ส่วนอันดับที่หกนะก็จะเป็นโยฮันคอยนะหรือว่าโยฮันคัพนะก็อยู่ที่สิบหกคน up นะครับผม ตามด้วยโรนลโดนะโรนลโดมีหลายร่างหน่อยนะก็จะถามว่ามีหลายร่างก็ ไม่สามารถนะที่จะนิยมพอที่ จะขึ้นไปอยู่ top อ่า five ได้นะ เพราะว่าราคาแพงนะครับผมโรนัลโดเนี่ยตกอยู่ที่อ่า สิบเอ็ด คน up นะ หลักสิบขึ้นนะครับผมตามด้วยอ่าแคปโปนะครับผมแคปโปเนี่ยอยู่ที่อ่าหลักหน่วยนะ อยู่ที่ แปด คน up นะครับผมตามด้วยโรบินฟันเปอร์ที่ เจ็ดสิบเออเจ็ดคน up นะไม่ใช่ เจ็ดสิบ นะขออภัย แล้วก็อ่าเอ็มบัปเป้เนาะก็จะใช้เป็น สองร่างนะ ก็จะเป็นร่าง แอล ดับเบิลยู เอามาเล่นหน้าหน้ากับ ST นะครับผมก็ส่วนใหญ่นะ ก็จะประมาณนี้นะเอ็มบัปเป้อยู่ที่ หก คน up นะครับผมผมอ่าคัดมา สองร้อย นะ อันดับถ้า สองร้อย อันดับเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าจาก ห้าสิบ ข้างหลังไปคือผมสุ่มมานะ ก็คือไม่ได้เลือกมาครบนะครับ ก็ขออภัยด้วยมันเยอะเนาะแล้วก็ต้องทำเวลาด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมจบแล้วนะครับ top สิบ นะครับ ST กองหน้าที่ท็อปเซิร์ฟนิยมที่สุด โอเคครับ ต่อที่ว่า ST ทั้งหมดที่ท็อปเซิร์ฟนิยมนะครับผมมีใครมั่งนะครับผมมาดูกัน โอเคครับทำความเข้าใจกันก่อนนะ S S S นะอยู่ที่ว่าท็อปเซิร์ฟนิยมมากที่สุดรองลงมา Double S นะก็จะเป็นอ่านิยมมากแล้วก็ตามด้วย S นะนิยมปานกลางแล้วตามด้วย A นะค่อนข้างน้อยแล้วก็ตามด้วย B นะครับผม น้อยแล้วตามด้วย C นะคนนิยมน้อยที่สุดนะส่วนที่ไม่ติดในนี้ก็คือไม่มีเลยนะครับผมก็อาจจะยังยังไม่มีคนขึ้นมาแหละเดี๋ยวก็มีคนใช้พวกตัวไอ้แปลกๆขึ้นมาแหละแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่มีนะสำหรับสองร้อย top แรกนะครับผม โอเคครับมาดูกันมีใครมั่งนะ โอเคครับมาเริ่มกันเลยนะที่อ่า อีซักนะครับผมอันดับที่หนึ่งนะก็ตามด้วยอ่า อาร์ ไน กับ อาร์ ไน อีกร่างหนึ่งนะก็จะเป็นอยู่ที่ Triple S นะก็คือสูงสุดนะนักเตะที่คนนิยมมากที่สุดนะครับผมส่วนความเป็นจริงอ่ะ อาร์ ไน อ่ะก็คือมันอยู่ระหว่างกลางนะครับผมเช่นมันเยอะกว่ากีโนล่าแต่มันน้อยกว่าอีซักผมก็เลยปัดขึ้นไปนะให้เป็นคนนิยมมากที่สุดนะก็แต่อีซักมันขาดจริงๆอีซักนี่ต้องอยู่ the best ด้วยนะความเป็นจริงนะครับผมก็คือสูงสุดในนี้ด้วยนะเจ็ดสิบคนนะคนนิยมนะหนึ่งราคาถูกและโหดด้วยนะครับผมต่อไปครับเอไอ Double S นะก็ลองลงมานะครับคนนิยมนะก็จะเป็นตอเรสกับกิโนล่านะต่ำลงมาก็จะเป็นฮาแลนด์สี่ดาวนะครับผมโยฮันคอยแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับผม ก็ฮาแลนด์เนี่ยต้องแยกนะก็คือร่างสามดาวจะอยู่ที่ระดับ A นะครับผมคนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะเพราะว่าหนึ่ง มันสามดาวแล้วมันต้องคนที่เก่ง skill จริงๆเขาถึงจะใช้ขึ้นมาจนถึง top นะแล้วอีกอย่างส่วนใหญ่ top มันสุดยอดอยู่แล้วเรื่อง skill แต่ว่าบางที lane change ก็สำคัญกว่านะครับผมก็ คนนิยมอาจจะน้อยกว่านิดนึงนะครับผมตามลงมาที่อ่า B นะ B ก็ตามด้วยอ่าสกี้นะครับผมอ่าซันเชสนะแล้วก็เปเร่แล้วก็โอริกี้แล้วตามด้วยคันโตนานะครับผม ส่วนระดับ C นะระดับ C นี่คนเล่นน้อยมากเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง คนนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นอ่าเปิดโหม่งอย่างเงี้ยก็จะมีเวคฮอสนะครับแล้วก็กองหน้าของอ่าวูฟอีกคนหนึ่งนะสูงสองร้อยนะอันนั้นนะนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นผู้เล่นที่แบบสายเปิดโหม่งนะก็คนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่เพราะว่าหนึ่งนะครับผมถ้าไม่ใช่ฝีมือจริงๆใครอย่าคิดว่าเปิดโหม่งง่ายนะเปิดโหม่งยากนะครับผมต้องคนที่ฝีมือถึงจริงๆนะ ถึงเขาจะแบบเข้าใจนักเตะนะครับผมก็มีไม่กี่คนหรอกที่เล่นนะครับผมสำหรับสายเปิดโหม่งนะ ก็ มีอยู่ปีเตอร์เคานะครับผมเวกฮอสเนี่ยนะครับผม โจต้านี่ก็สายเปิดหม่งนะนะครับผมข้างล่างนี่ถ้าดูดีๆเนี่ยเป็นสายแบบเปิดหม่งทั้งนั้นเลยนะครับผมเกรดเกรด C นะ ส่วนใหญ่ข้างบนก็จะเป็นหน้าคู่นะเน้นทักษะมากกว่านะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอ่า จบลงแล้วนะสำหรับตัดเกณฑ์นะครับผมนักเตะที่คนเล่นเยอะที่สุดนะสำหรับท็อปเซิร์ฟนะที่คนนิยมนะครับผมก็สองร้อย top แรกนะครับแล้วก็สุ่มมากับในอีกห้าสิบคนที่เหลือนะก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็คราวหน้าจะมาดูอ่าอันดับอะไรนะครับผมก็มารอดูกันส่วนกองหลังทำไปแล้วผู้รักษาประตูทำไปแล้วนะครับผมโอเคครับแล้วเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ